สวัสดี เอฟ ซี ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วนพี่น้อง วันนี้มาตามเจ๊นางไก่ย่าง แล้วก็พ่อเพชรพี่น้องได้ยินข่าวว่าเขาทั้งบนทั้งล่าง พ่อเพชรกับซีหาเนาะ
ที่หาผู้สาวมามัก
ผู้สาวมามัก
ผู้สาวมากอดเอา
อืม แล้วก็เจ๊นางก็
เจ๊นางก็ได้เลขเอ้าเลขสองเป็นมันเป็นล่างความได้สามเจ็ดนะ
อืมอ
เพิ่นืว่ามันคุ้มเครืออยู่บ่มีเลขสองคู่จำได้แต่หาสามพี่น้องสามหาเรื่องอิหยังเพิ่นว่าน่ะมันคุ้มเครือ
ม อืม อ่า อ่า อ่า
มือสุดท้ายเพิ่นว่ามือสุดท้าย
อ่า
มือสุดท้ายเลยมาบอกสามเจ็ดถือทั้งบนถือทั้งล่าง
ตัวเดียวเลย อ่าตัว เอารอติดตามน้ำกันหนึ่งคันว่าได้พี่น้องเด้อ
พอเพชร หนึ่งพันวาทแล้วบอก
เป็นตัวใดอย่าพลาดครับผม
อืม
ครับสวัสดีครับเจ๊นางครับ
สวัสดีจ้า เอฟ ซีโอ้
เอา
ผม
ย ตีบ่ถึกเนาะ
เออ
อืม
เออ
ขาดเทียนหน่อยๆเลขล่าง
ค่ะ
เอ้ามันบ่แน่นอนบ่แม่นติ
อืมมันบ่แน่นอน
คือว่าเขาคนมาย้ำให้มือหลัง
แม่นมันมาย้ำให้มือหลังเองมีแต่ผู้โทรมาค่อยนั่นได้
นะ
เนี่ย
เอฟ ซีโทรมาหลายอยู่ได้อยู่
โอ้ โอ
เพ้ราะว่าให้เพิ่นแต่หกหนึ่งกับสามเจ็ด
อืม
สองหางเท่านั้น
แม่น
มือสุดท้าย
มือสุดท้าย
อ้าโธ่
มาจากไหนของมือสุดท้าย
เพราะว่ามันก็เขียนข้างล่างบ่รู้สามหาหรืออีหยังนี่นะมันก็มันมันบ่ชัดเจนจัง
อืมแม่นบ่ชัดเจน ที่
เออ
ซี่นะเพิ่นก็
เพิ่นว่า
อ่า
เลยมาย้ำใหม่ว่า
โอ้
เจ็ดบ่แม่นห้าเพิ่น
เออ
โอ
ว่า
เอาเลยบ่
้
เออเอาเลยเดี๋ยว
อืม
เอาเอาไทยแล้วบ่
เออได้เลย
เออ
มันก็เลยมาอัน
อืม
เออ
ย้ำใหม่ เลย ได้แต่ผู้เพิ่นโทรมา เอฟซี
โอ้คนโทรมาถามก็
ก็ได้
อืม
เลยได้
เออได้เม็ดแต่ได้ไม่นางก็เลย
อ่าแต่
อืม
บอกเพิ่นหกหนึ่งสามเจ็ด
ค่ะ
อืม โอ้เข่าเต็มเต็มเลย
เพิ่นก็ เออมันเลยว่าเจ้าก็โทรมาว่าเอ้ยสิมาหาอยู่เด้อเอออื่น
สามเจ็ด โอ้
เขาตรงๆเลยสามเจ็ด
เพิ่นมานำ
อืม
มันมานำวันนี้ก็เขามาหลายอยู่อุดหนุนหลายอยู่
อืม อ่ะ
จนเกลี้ยงละ
โอ้
จน
เหลือแต่ลาบ
หลังเลขออกนี่จนเกลี้ยงเลย
อืม
เหลือแต่ลาบบาดนี่
แม่น ลาบก็บ่มี
โอ้หมดแล้ว
เบิดทุกอย่างในมือนี่
อืม
มื้อนี้ปิดรับออเดอร์แล้ววะท่าน
อืม
ครับ เอฟ ซีครับผม
เบิดทุกอย่างแล้ว
โอ
ทางหลัง้เพิ่นก็มาอุดหนุน
กินมื้ออื่นก็ค่อยสด
เออ
ขาง่วงกับขาง่วงยัง
เออก้อยกับหมดวะท่าน
อ่า เอฟ ซีบอกไป
เอาบาดนี้เอาอันไว้เนาะบาดนี้เนาะ
เออนะ
ๆเออบ่เสียเวลา
เออฝันยังไง
เออ
เออไม่ตรงกัน
มาบ่เก่าละ
เออ
มาอีกแล้วบัดนี้
หนึ่งธันวาเป็นบ่บาทนี่
แม่นหนึ่งธันวา
อ้าวต้อนรับงานทุ่งศรีเมือง
อืม
แต่ว่ากับปริศนาคือเก่าเด้
ค่ะ
เออ
มาเขียนให้คือเก่าเมื่อคืนนี่แต่ว่ากับปริศนา
อ่า
บ่รู้ว่าสี่เก้าหรือสี่เจ็ด
อ๋อเชิญครับเชิญครับ
เอา
เขียนให้
เท่าไหร่ครับ
อืม
เขียนให้คือที่ปริศนา
เองว่ามันเป็นตัวสุดท้ายมาลูกเก้าหรือเจ็ดแต่ว่าสี่นี่มันชัด
ค่ะ
เอาเป็นหาง
ได้เด้อคุณ
อืมเขียน
เอ้
ต้นบอกสองเก้า
ให้สองสองหาง
สองหาง
เออ สี่เก้าหรือสี่เจ็ดบ่รู้
อืม
แต่ว่าสี่เห็นทั้งสองตัว
สี่นี่เห็นชัดอยู่
ข้างหน้าจี
บ่มันเขียนสี่สี่นี่ตัวเดียวล่ะเขียนสี่บ่รู้เก้าหรือเจ็ดตัวตัวสุดท้ายนี่นะ
อ่า ตัวสุดท้ายบ่ซัดอีกพุ่น
เออตัวสุดท้ายนี่บ่ชัดอีก
ก็ใส่ตัวตัวสี่เก้าเจ็ดเนาะ
สี่นี่มันชัดอยู่
เออ
ตัวสี่ข้างหน้ามันชัดดีอยู่แต่ตัวข้างหลังนี่บ่รู้ว่ามันเป็นเจ็ดหรือมันเป็นเก้ามันเป็นจังใดล่ะจังซี่
เออเออ เออ
อืม
เราก็เลยคิดคิดว่าสี่เจ็ดสี่เก้าไปก่อน
อ่า
เอาไปซื้อเอาว่าซั่นว่า
หือ
นี่ล่ะแค่นี้ล่ะเออบอกให้ไปเอาไปซื้อว่าซั่นบ่ต้องไปตีหยังซื้อวันที่สิบหกเด้อ
ให้ไปซื้อเลยบ่เดี๋ยวนี้
เอา
อ่ะบัดที่นี่
สิบหกจังไดบาทนี่
เออก็ยังวันจ้ะ
หือ
ซื้อวันที่ซื้องวดวันที่สิบหกเด้อพะนะ
เอา
ให้ไปซื้อวันที่สิบหก
แม่น
เอา
ให้ไปซื้องวดประจำวันที่สิบหก
เออ
อืม
เอ้าก็บอกเลยเอ๋ตัวขนาด
ก็จังว่าจ้ะก็คือ
เนาะ
เออ
ปริศนาแท้ซั่น
สี่เก้าเจ็ดเลขล่างกับสิบหกแหม
จังว่า
อืม
นี่ล่ะเพิ่นก็ว่าซ้ำนี่ล่ะไปซื้องวดวันที่สิบหกเด้อว่าซั่นว่า
อืม
โอ
โอ้
เอาสิบหก้จังได๋ก็เลยก็เลยด้วยความคิดเนาะซื้อก็บ่ได้คิดว่าจังไดเนาะความฝันเนาะ
น่า
เออ
อันนี้มาตะขึ้นต่องวดเลยบ่
แม่นเมื่อคืนนี่มาเมื่อคืน
เอามื้อคืนนี้
แม่น
อืมหลังเลขออกได้หนึ่งวัน
อืม
แม่น
อืม
โอ้มาเขียนให้เลย
มา
เออเขียนเลขสี่มันชัดแต่ว่าตัวสุดท้ายบ่รู้ว่าเก้าหรือเจ็ดจังซี่นะมันเลยเป็นปริศนาบัดนี้ที่สุดท้ายแบบว่าให้ไปซื้องวดวันที่สิบหกเด้อล่ะว่าซั่นเลขเพิ่นน่ะ
อื ม เอา
ก็เลยว่า
เอ้าสิบหกมันสิเป็นหนึ่งหนึ่งธันวา
อ่า
ซื้องวดได้เนาะพี่น้องบาทนี้เนาะ
ตามที่จริงมันเป็น
เออ
หนึ่งธันวานี่เนาะ
ไอ้แม่ได้เป็นที่หนึ่งธันวาก็บ่ได้เถียงกับ
หนึ่งธันวา
คือบอกว่าวันที่ที่สิบหกธันวาเอาหรือเปล่า
เพิ่นดอก
อืม
<laughs> จักวาน
เออ
เออ
หกบาทนี้
บอกสองงวดซ้อนบ่
ใช่ไหม
เออ
เฮ้ยสิแม่นอันสิบหกสิออกลางอีกซั่นบ่เฮ็ดจังได๋ซั่น
โอ้ตรงกับ
เออ
เออความหมาย
อัน
นั่นล่ะ
เลขรถ
อะนะ
นั่นล่ะเออ
ดีตี
อืม
อืม
อะไรก็ว่ามันเป็นปริศนาอยู่เพิ่นบอกนะเลยว่าไปซื้องวดวันที่สิบหกเด้อ
เพิ่นสิตามไปเรื่อยๆเด้อบ่
สิว่าจังได๋
เออตาม
ตามถึงว่าวันที่สิบหก
เนาะตามไปแล้วเนาะบ่แม่นมื้อสุดท้ายสิมาบอกอีกที
จังว่านี่อีกก่อนแต่ว่าเพิ่นมาจั่งซั้นล่ะเพิ่น
เออ คือกันกับสามหากับมีหยังก็ว่ามันบ่ชัดน่ะ
อืม สามห้าสามเจ็ดนี่แหละ
อืม
เออสามหาสามเจ็ด
แล้วก็มาย้ำใหม่ๆก็อธิอธิษฐานเนี่ยเด้อโอ้ยมาเขียนให้ใหม่นี่เด้อมันบ่ชัดจักมันอันใดกันแน่แต่ว่าเพิ่
อืม น่า
โอ้จมปากจมคำอยู่
นก็เลยมาใหม่ โจมจมอยู่
อืม
เพราะว่าไปกินทานหาเพิ่นก็จมหา
อ
ค่ะ
เพิ่นนะอุทิศยามใดก็หาเพิ่นนะ
ื ม
เออ
อืม
ก็เลยจมหาเพิ่นอยู่เพิ่นก็เลยมาเขียนว่าเลขเจ็ดเพิ่นว่าจังซี้
โอ้โธ่
โอ้
เลขเจ็ดนะ
อืม
ก็เลยพากันเลยก็เลยซื้อสามเจ็ดเพิ่นโทรมา
อืม
เอฟ ซีโทรมาก็บอกสามเจ็ด
อ๋อ อืม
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 โอ้ย
ก็บอกหกหนึ่งสามเจ็ดก็บอกเพิ่น เอ
อ่า
เออ
ฟซี ทางบันดุงทางใดก็ได้
อืม
บอกเพิ่นอยู่
เออตัวสองตัวแค่นั้น
แม่นบอกสองตัวเท่านั้นบ่ได้
อ
เออ
บอกหลายตัวผู้ใดืมากินข้าวมื้อสุดท้ายก็ได้เบิดนั่นน่ะ
ม
โอ
อืม
โอ้้
เพราะว่าบอกสองตัวเท่านั้น
ถึง
เออ
อืม
นั่นล่ะก็ฝากไว้เนาะมีแค่นั้นล่ะ
เออ
จักสิแม่นแนวใดพิจารณาเอาเนาะ
เฮาเอาจังซี่สามไอ้
เจ็ดสี่บ่
เรียกว่าสี่เจ็ดกับสี่เก้า
แม่น
อืม
กับหนึ่งหกไปซั่นตัว
กับหนึ่งหก
แม่นตัว
เฮาเอาร่วมกันกับสี่เจ็ดเก้าซั่นบ่
ว่าก็เขียนสี่เก้าสี่สี่เจ็ดไปเถอะสี่
โอ้สี่ สี่เก้าสี่เจ็ดเลย
คู่ไผคู่มันอยู่
เออแล้วก็หนึ่งเออคู่ไผคู่มันจังซี่นะ
อ๋อกูไปกูมันอยู่
อื
อ๋อ
ม
ลองเบิ่งนะ
เออให้ลองเบิ่งเนาะ
นี่เพิ่นเบิ่นให้ให้สามมัน
อืม
สี่เก้าสี่เจ็ด
สัตว์มันคือหมวดก่อนสามมันสัตว์
เออ
ตัวสุดท้ายมันหาหรือมัน อีหยังนี่มันมันบ่บ่บ่ชัดไง
อื
แต่สามนี่มันชัดไง
ม เออเออคล้ายๆคือคือกันกับอันนี้ล่ะ
มางวดนี้เออถึงวันนี้สี่มันชัดแต่ข้างหลัง้มันเก้าหรือเจ็ดมันบ่ชัด
โอ อ
เออ
มันบ่ชัด
ื ม
เออ
ก็เลยคิดว่าเขียนไว้สองหางเก้ากับเจ็ดเนาะ
เออเออ
แต่มีสี่เก้าสี่เจ็ด
สี่เก้าสี่เจ็ดกับ
อ่า
กับหนึ่งหก
หนึ่งหก อืม
เท่านั้นน่ะ
แต่ไปซื้อวันที่สิบหกนี่ติ
อืม
แม่นให้ไปซื้องวดวันที่สิบหกเด้อว่าซั่น
อืม โอ้
อืม
แต่ความเป็นจริงงวดวันที่หนึ่ง
อ่า
แม่น
อืม
ก็ ในความฝันก็บ่ได้ว่ามันเป็นงวดที่ใดแต่เพิ่นบอกว่าจั่งซั้นเนาะ
เออ
อืมอืม
เราก็เลยเอาตามที่เราฝันหั้นน่ะเออ
อ
ว่าจั่งใดก็ได้
ืม
ฝากฝากไปพิจารณาเอาเนาะ
เออ
อ่าได้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้
เพราะว่า มันเพิ่งตรงวดเนาะ
แม่นมันถูกต้องงวด
อืม อืม
หาเพิ่นหาลอตเตอรี่หามันดังมาอีก
สี่เจ็ด
เออ
อืมแต่สี่หายยังออกแล้ว
นะ
เออ
สี่เจ็ดก็สิ
<laughs> มันบ่แน่นอนนะเนาะ
อันเลขงามเหิงสามเจ็ดกับสี่ห้าเออ
<laughs> มันบ่แน่นอนเด้เนาะ
เออยังออกได้แมันบ่
อืม
อืมของมันบ่แน่นอนคือว่านะ
ของบ่แน่นอนเด้แต่แต่มันสิจับไปพลิกไปทางใดเด้
อืม
อืม
แล้วแต่เพิ่นสิจับไปไปไสเด้อือฮึ
อืม
อืม
มาแล้วแนวทางวันที่หนึ่งธันวาคม
นี่เพิ่นก็ได้เดะนี่
หกสิบแปดของเจ๊นางไก่ย่าง
ได้ลอต เพิ่นได้เด้นะเพิ่นมาอุดหนุน
เจ๊ โอ้ไม่ได้มาอุดหนุนส้มตำบ้าน
เพิ่นมาถามอีกนั่น
ที่มาทำอีกโอ้
อืม
บอกเพิ่นไปแล้วเด้
เมื่อสุดท้ายสิไม่ได้เตรียมไก่ไว้ได้หลายตัวบุญบ่
หืม
บอกเพิ่นไปแล้วว่าสิไปซื้อลอตเตอรี่ไว้
เออ โอ
เพิ่นว่ามักอยู่หนึ่งหกว่าซั่น
้ อื
ที่
ม
ปาดโทษปาดโทษ
หนึ่งหกมักเด้อว่าซั่น
อื
อืม
ม
มักอยู่มักอยู่ว่าซั่น
เอาผู้ใดฟังบ่คักกับมาฟังเอาอยู่ร้านเพิ่นบ้านย่างซ่องพี่น้องมากินตำบักหุ่งพร้อม
อืม
มันเห็นบ่ชัด
แต่มื้อนี้ใกล้เบิดแล้วมื้อนี้
สุดท้ายเห็นบ่ชัด
อืม
อืม
อ่าปล่อยมาแล้วนะสำหรับชุดต่องวดื
อ ม
สี่เจ็ดสี่เก้าบ่
จ้ะสี่เจ็ดสี่เก้า
อืม
แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็หนึ่งหก
หนึ่งหก จ้ะ
นะคะ
บทเรียนมันมีก็ได้กันไว้
อืม
อือฮึ
บ่ทันในวงเนาะ
จ้าบ่ทันได้วงดอกเอาตามนั้นล่ะว่าบ่ทันได้บ่ทันได้เน้น
มาแล้วมาแล้ว
อ่าบ่
เพราะ
ชุด
ทันได้เน้น
ว่ายังบ่อันนี้เนาะ
ต่องวด
อืมเพราะว่ามันเพิ่งต่องวดเลขออกได้แค่วันสอง
แม่น
อืม
วัน
อืม
อืมเออเออเออ
อืม อืม
เอา
อ่า
ไปทำชุดต่อ
เนาะ
ครับที่
พิจารณาเอาหาอยากสิซื้อลอตเตอรี่
เลขออกใหม่ๆครับเอฟ ซี ครับผมก็เลย
หาจับลอตเตอรี่ไว้
เออ
อืมจับลอตเตอรี่ไว้
เผื่อเอฟ ซีอยากไปหาจับลอตเตอรี่เนาะ
จ้ะ
อื
จ้ะ
อืม
ม
อ้าวครับ เอฟ ซี ครับผมสำหรับเจ๊นางร้านไก่ย่างครับ
จ้ะ
เอฟ ซี ครับอ่างวดที่ผ่านมาก็จังสี่แหละครับ เอฟ ซี ผมมันบ่ชัดเจน
อืม
เลขสองตัวล่างเพิ่น
ลงตัวหลัก
อืม
สามหาคือสามยังบวสองตัวนั่นหากัน
มันบ่ทัน อืม
ว่ามีสามอหย่างเนาะอหย่างกับสามหานี่แหละจำไว้
สามห้ากับห้าห้านี่น่ะเพราะว่ามันเป็น
เออ เออ
บ่ชัดไง ม
เออัอืม
นบ่รู้ว่ามันสิมาเจ็ดแม่นบ่ล่ะ
อืม
เออ
ห้าเลข
บาดนี้มือสุดท้ายเพิ่นมาบอกเจ็ดตัวเดียว
หางห้า แม่นเจ็ดตัวเดียว
โอ
อ้ื
สามเจ็ดเพิ่นว่าจั่งซี้
ม
อืมโอ้ครับเอฟ
อืม
ซี ครับผม
เออ
อ่า
เอาฝากไว้เนาะ
ติดตามมาไว้จนกว่าจะถึงโค้งสุดท้ายเลยครับเด้อเอฟ
อืม
ซีครับผม
จ้า จ้าจ้า
จ้าขอบคุณเจนางครับผมเนาะ
อ่า
ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุมทุกคนครับผมขอให้เฮงๆปังๆทุกท่าน
แต่ว่าก็
เนาะครับผม
คิดมากอยู่สี่เก้า
หืม
สี่เก้า อืม
ตัวตัวสี่เก้า
คิดคิดมาก
โอ้ยลืม เอาค่อยมาลง
เดี๋ยวงวดหน้า
สี่เก้าสี่หกคางมาหัวลง
ให้นี่ก่อนแม่
อืม
ให้เป็น
อืม
อันนี้ก่อนพระพระสิมานี่ก่อน
อืม อ
ไปืวัดอัน
ม
ครับที่มาก่อนเดี๋ยว
ท่านหาเพิ่นกัน
อืม
เอา
อ่ะ กระซิบหลุดปากมาแล้วพี่น้องสี่เก้าเด้อพี่น้องเด้อสี่เก้าเด้อพี่น้อง ปากต้นอืมตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับผม
สี่เก้าตัวนักบ่ตัวมากบ่